ครับสวัสดีเพื่อนๆวันนี้ แกงเห็ดเพื่อสุขภาพเราก็มาขายที่ตลาดชาวสยามเหมือนเดิมนะครับ หลังเลิกงานของเราดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆตลาดก่อนนะครับ นี่คือตลาดที่เรามาขายเป็นตลาดที่ใหญ่นะครับแล้วก็เป็นแบบ มีหลังคาเป็น โดม เห็นไหมครับคือฝนตกแดดออกไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่า หลังคาค่อนข้างแน่นหนา นะครับ เป็นตลาดที่ ใหญ่และก็ ทำแบบแข็งแรงถาวร แม่ค้าก็เลยพากันมาขายกันเยอะเพราะว่า มีที่จอดรถแล้วก็ในตลาดก็จัดเป็นระเบียบ แล้วก็ผู้คนก็มาจับจ่ายซื้อกันเยอะมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือรอบๆตลาดนะฮะคือบรรยากาศในตลาดก็จะมีคนเดินขวักไขว่ แน่นเยอะเลยนะครับ นะครับข้างหลังเรานี่จะเป็นขายพวก ข้าวเหนียวมูน เขาเรียกว่ามะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงเห็นไหมครับ ร้านใหญ่เลยนะครับเห็นไหมครับ มีร้านใหญ่เลยร้านข้าวเหนียวมูนแล้วก็นี่ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายพวกแคบหมู น้ำพริกเจ๊ยาคนรุมอย่างนี้ แล้วก็ตรงข้ามนั้นก็จะเป็นพวกร้าน ข้าว ขายข้าวแกงที่ใส่เป็นถุงๆนะครับ นะครับ บรรยากาศตลาด พอดีเรามาคนเดียวเราขายของคนเดียวก็เลยไม่มีเวลาที่จะเดินถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ เดี๋ยวมาดูในร้านเรานะครับนี่ นะครับ ขาดไม่ได้ก็คือไอ้ไข่มดแดงของเราเห็นไหมครับ มากันบึ้มๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ เห็นไข่มดแดงไหมครับ สดๆนะฮะซื้อวันต่อวันเลย สั่งทีทีละ5 โล 10 โลกันมาเลย เห็นไหมครับแล้วก็นี่ใบแมงลัก แล้วก็นี่คือยอดชะอมที่เราเด็ดมาแล้วก็มีผักหวานเห็นไหมครับมีผักหวานด้วยนะฮะ ผักหวาน ชะอมแล้วก็ใบแมงลักเป็นผักเขียงของเราที่ใส่แล้วกลิ่นนี้จะหอมมากนะฮะแล้วก็ มี พวกบวบเห็นไหมบวบฟักทองฟักทองนี่ของเราสั่งลูกใหญ่ๆนะฮะลูกใหญ่ๆแบบ ลูกหนึ่งก็ร่วม 60-70 บาทหลายกิโลเลยล่ะ อย่างนี้ก็เลยแก่มันหวานนะฮะเป็นที่นิยมของลูกค้าลูกค้าชอบกินฟักทองเพราะว่าเหนียวหวานมัน แล้วก็นี่คือบวบ ขาดไม่ได้ก็จะเป็นพวกเห็ดเข็มนะครับเห็ดเข็มของเราหูหนูอย่างนี้ เห็ดฟางเห็นไหมครับ เห็ดเข็มหูหนูแล้วก็เห็ดฟาง แล้วก็เห็ดออรินจิแล้วก็เห็ดนางาซากิเห็ดโคนญี่ปุ่นเห็นไหมครับ บรรยากาศนะฮะ เห็ดของเรานี่สดวันต่อวันนะฮะซื้อ เช้ามืดแล้วก็ทำแล้วก็ไปทำงานมันก็จะได้เห็ดที่ไม่ต้องค้างวันนะครับเห็ดใหม่เห็ดสดนะครับนี่แล้วก็ จัดเตรียมกันเป็น ถาดๆเป็นชุดๆสำหรับลูกค้ามาก็แกงได้เลยนะครับเห็นไหม นะครับ นี่แล้วก็เครื่องปรุงของเราดูนะฮะนี่คือน้ำใบยะนางซึ่งเรา ปั่นเองกับมือนะฮะไม่ได้ซื้อแบบสำเร็จของเขานะฮะเป็นใบยะนางที่เราปั่นเอง ดูนะฮะดูความสดความเขียวของเขานะครับเห็นไหมฮะ เขียวเลยนะครับ แล้วก็นี่ น้ำปลาร้าที่เราก็ต้มเองนะครับต้มปลาร้านี่ต้มเอง พริกเห็นไหมฮะพริกปั่นใส่กระปุกมาเลยแล้วก็หอมแดงตะไคร้ปั่นนะครับ แล้วก็นี่เห็นไหมฮะนี่คือปลาป่นนะครับข้าวคั่วชูรสแล้วก็น้ำปลาเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะนี่คือบรรยากาศที่ร้านเรานะฮะขายทุกวันหลังเลิกงานนะฮะ วันนี้เรามาสายลูกค้าโทรตาม2เจ้า3เจ้าเลยเขาคิดว่าเราไม่มาขาย ก็หน้าร้านเราก็จะมีเบอร์โทรติดไว้ ลูกค้ามายืนรอกันแล้วก็โทรมา คือแต่ละวันที่เรามาขายเนี่ยมันไม่ได้จำกัดเวลาเพราะว่าเราทำงานเรา เลิกเร็วเราก็มาขายเร็ว เลิกช้าก็ขายช้าแต่มาขายแทบทุกวันไม่จำเป็นก็ไม่หยุด นะครับ นี่ร้านแกงเห็ดเพื่อสุขภาพนะครับ ถ้าใครผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนได้นะฮะที่ตลาดชาวสยามบางกรวย ถนน เฉลิมพระเกียรติถนนเทิดพระเกียรตินะครับอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าบางบำรุ สายสีแดง แล้วก็อยู่ เยื้องๆกับโรงพยาบาลอนันต์พัฒนา นะครับ เห็นไหมครับนี่คือบรรยากาศที่ในตลาดของเรานะครับที่เราขายทุกวัน ดูนะครับ ตรงข้ามนะนี่ข้างๆเราจะเป็นขนมครกสูตรโบราณเดี๋ยววันหลังเราจะถ่ายให้ดูเวลาที่เขาทำกันเห็นไหม ก็จะมีหลานสาวมาแคะช่วยขายดีนะฮะขนมครกวันหนึ่งก็ขายอยู่100 กว่ากระทงกระทง25 บาทคิดดูว่า วันหนึ่ง ก็ได้หลัก 2,000 3,000 นะฮะ แค่ขายขนมครกเฉยๆนี่ก็เรียกว่าเป็นรายได้เป็นกอบเป็นกำเลย ดูนะครับ นี่ แล้วก็ตรงข้ามเรานี่จะเป็นขนมเบื้องเศรษฐีเขาเรียกว่าขนมเบื้องโบราณ นะตรงข้ามนี้เราจะเป็นพวกน้ำจับเลี้ยงแล้วก็นี่จะเป็นมันฝรั่งทอด เขย่าแบบเขย่าใส่ซีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใส่ รสมาล่ารสอะไรที่เขาใส่กันเผ็ดๆอะไรอ่ะนะฮะ แล้วนี่ฮะข้างๆนี่เป็นร้านพิซซ่านะพิซซ่าแบบทำใหม่ๆสดๆกันเลยนะฮะพิซซ่าแบบ อบอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ พิซซ่าที่น้องเขาทำกันเลยนะครับมีหลายหน้าเลยซีฟู้ดหน้าอาราเบียนหน้าอะไรเยอะแยะเลยนะครับมีเป็นเล็กๆก็มี ลูกค้านิยมมากเลยนะครับ เราในตลาดนี้เรามีแต่ของดีของอร่อยทั้งนั้นนะครับ เห็นไหมครับนี่คือแกงเห็ดเพื่อสุขภาพของเรานะครับผ่านก็แวะเข้ามาอุดหนุนได้เลยนะครับที่ตลาดนัดชาวสยามบางกรวย เปิดทุกวันนะครับแล้วก็มีที่จอดรถมีลานจอดรถที่ใหญ่กว้างขวางจอดได้เป็นร้อยคัน แล้วก็ในตลาดนี้จะเป็นมีร้านค้าที่เยอะมากนะครับเป็นร่วมเป็นร้อยร้านค้าเลยนะครับนี่เห็นไหมฮะนี่ฝั่งนี้ก็บรรยากาศดูแน่นเลยนะครับ ขายทุเรียนขายอะไรมีกันหมดเลย เห็นไหมครับมีซูชิมีอะไรเดี๋ยววันหลังเราจะพาเพื่อนๆเดินดูบรรยากาศของตลาดนะครับแต่วันนี้เรามาเย็นเราก็ไม่มีเวลาเราต้องรีบขายของของเรานะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้ ผ่านก็แวะมาอุดหนุนครับโอเคครับสวัสดีครับ